ครับสวัสดีครับพี่น้องสมองสุบอลเนาะ ครับมื้อนี้ยามมื้อแลง แดดร่มลมตกครับก็จะมา เลาะเบื้องหน้าเขาครับพี่น้อง เลาะเบื้องหน้าเขาอยู่ครับ นี่จะเป็นต้นกล้วยเนาะ <laughs> นี่ครับเขา โอ้ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วพี่น้องเนาะ นานี่มันก็ เริ่มน้ำแห้งมันจะมีปลาข่อนเลยพี่น้อง เนาะเขาก็จะไปเบิ่งปลาข่อนกันนะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งไปเบิ่งนะครับ ไปเบิ่งปลาข่อนครับ เออต้นพัดยุงต้นพระยุง นะครับโอ้กล้วยตัวนี้ตายครับ นี่ครับต้นพยุงกำลังใหญ่พี่น้อง ต้นพยุงนี่โอ้ใหญ่แล้วครับ พาพี่น้องไปเบิ่งปลาข่อนกันนะบัดนี้หาล้อเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะ ชีวิตบ้านๆนะครับชีวิตชาวทุ่งนะครับ เบิ่งแก่ให้นี่ก่อนนะพี่น้องเนาะ มันจะมีปลาข่อนอยู่เนี่ย ครับพี่น้อง มื้อนี้มานาครับมื้อนี้ มาเบิ่งเขานะครับเนาะ มาดูข้าวที่นาก่อน บ่บ่เขากับบ่งามหรอกครับ ไม่ใช่หญ้าครับ เนาะ ไม่ใช่หญ้าไม่ใช่หญ้า นี่ครับนี่ต้นสักครับ ปลูกเป็นแถวไว้นี่ครับ โอ้น้ำก็ยังอยู่ครับพี่ น้ำก็มีอยู่นะครับ เดี๋ยวย่างเบิ่งให้นี่กัน มันมีปลาขวัญบ่นะครับ มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งปลาขวัญ ปลาคอหน่อยครับปลาคอหน่อย ปลาช่อนปลาช่อนนะครับ ตัวเล็กๆครับ เห็นบ่พี่น้อง โอ้บักหลายเลยครับนี่ เห็นไอ้น้องบ้านนี่เนาะ ขึ้นมาแล้วครับนี่ เอา เสียวปลาขวัญกันนะครับ ปลาขวัญปลาขวัญไม่ให้นะ เออตัวน้อยนะครับตัวน้อย เสียวไปปล่อยสระครับพี่น้องเดี๋ยวไปปล่อยสระ ปลาช่อน เออครับผม นี่ก็เขาครับ ยังไม่เห็นแจอยู่ เอาปลาขอนครับพี่น้อง พี่น้อง โอ้ย สิไปใส่ไปใส่ มนครับมันมนกี่ต้ม <laughs> มนกี่ต้มอ่ะไป โอ้หลายครับหลายอยู่ คุณพี่น้อง โอ้นะครับ ปลาคอนปลาคอนโอ้บังบัง โอ้ย ปลาน้อยครับกินเล็ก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 ครับเนี่ย นี่นี่ พาไปปล่อยสระพาไปปล่อยสระ นะ ตัวน้อยพูดครับโอ้หลายแท้ครับเนี่ย ข้านี่หมกเนาะพี่เสียบพี่น้องบ่ หมกใส่ตูไทยเนาะ เสียบครับเอาปลาคอนกันนะพี่น้องเอา ครับหลังจะได้ปลาคอนแล้วครับนี่สระ ปลาอยู่นี่นะครับเนาะ นี่ครับปลา ในถังแล้วผมจะปล่อยครับพี่น้องไปเลย ปล่อยปลาเนาะให้มันใหญ่ก่อนนะพี่น้องเนาะ นั่นดูดูไปแล้วพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องนี่นี่ในในถังเนาะ ทีนี้ถังปุ้งเป้งปุ้งเป้งพี่น้องเอา เขียนน้ำบอกพี่น้องเห็นจะชัดกัน เยอะเลยครับปลาปลา เห็นบ่พี่น้อง ให้พี่น้องเห็นนี่เนาะ ไป นี่พี่น้องพี่น้อง เบิ่งในทางกันพี่น้องเนาะ หลายเตียวเลยพี่น้องนี่ สงสารมันเนาะเลยสิปล่อยพี่น้อง เอา ไปเลย มาสิไปหมกปากกาหมกนะครับพี่น้องเอามาดิไปแล้วพี่น้อง ปล่อยแล้วปล่อยแล้วไปแล้วปุ่นครับไปแล้วไปแล้วพี่น้อง ไหวดองแดงดองแดงไปแล้วครับพี่น้องเอา พี่น้องพามาปลาขอนเนาะ ว่าสิไปหมกกับปากกาหมกครับพี่น้อง <laughs> เอานี่ครับจะอยู่นี่ละ เราจะหมกกับปากกาหมกดอก เอาไป ปล่อยมันใหญ่ก่อนครับพี่น้อง ตัวน้อยหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเกษตรไทบ้านครับ เอาคลิปต่อไปก็ มีอย่างมานำเสนอพี่น้องดีๆให้พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ